เสียงอ่านหนังสือแว่วเสียงสวรรค์เล่มหนึ่งโดยพรรัตนสุวรรณ อ่านโดยโจโฉ จากใจผู้อ่าน อาจารย์พรรัตนสุวรรณเป็นบุคคลที่ถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะท่านหนึ่งในวงการพระพุทธศาสนาแต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากนัก และปัจจุบันท่านก็ได้จากโลกนี้ไปสู่โลกทิพย์หลายปีมาแล้ว ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในพระไตรปิฎกปรัชญาและศาสตร์ต่างๆรวมถึงปฏิบัติสมาธิวิปัสสนามาเป็นเวลานาน เป็นผู้ก่อตั้งสำนักค้นคว้าทางวิญญาณศูนย์ปฏิบัติธรรมแคมป์สนและธรรมวิจัยซึ่งอยู่ในวัดมหาธาตุ เป็นครูผู้ถวายความรู้แด่พระภิกษุและให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปในหลายๆที่เช่นมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีผลงานหนังสือหลากหลายแนวทางมากมายเหมาะสมกับกลุ่มคนต่างๆกันไปมีทั้งเบื้องต้นภาษาง่ายๆเหมาะกับคนทั่วไปหรือตำราสำหรับผู้ต้องการศึกษาอย่างละเอียดอย่างพระอภิธรรม และอย่างครอบคลุมไปถึงงานเขียนในแง่การปฏิบัติสมาธิและวิปัสสนา เนื่องจากท่านได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติรวมถึงเข้าใจในปรัชญาและศาสตร์อื่นๆอย่างกว้างขวางดังนั้นงานของท่านจึงละเอียดเข้าใจง่ายลึกซึ้งและมีการตีความอธิบายความหมายในแต่ละข้อธรรมได้อย่างชัดเจนรวมถึงเป็นวิทยาศาสตร์เป็นเหตุเป็นผลน่าเชื่อถือ งานเขียนจำนวนหนึ่งของอาจารย์พรจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกหลังความตายนรกสวรรค์ผีสางเทวดากฎแห่งกรรม หลายท่านอาจจะคิดว่าแนวทางเนี้ยมีตำราเยอะแล้วมีคนเขียนเยอะ แต่ผมก็อยากให้ลองพิสูจน์นะครับการอธิบายธรรมะในรูปแบบของอาจารย์พรว่าต่างกับที่อื่นอย่างไร เรื่องจำพวกนี้อาจมีตำราและเรื่องเล่ากันเยอะแต่ส่วนใหญ่ก็ยังขาดการอธิบายที่แจ่มชัดขาดเหตุผลประกอบ หลายคนเลยนะครับที่แอนตี้เรื่องพวกนี้ว่าไร้สาระไม่ใช่ทางดับทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ผมก็อยากให้เปิดใจลองฟังกันนะครับว่ามันไร้สาระจริงหรือไม่ งานเขียนหลายชิ้นของอาจารย์พรท่านยกคัมภีร์และเหตุผลต่างๆมาประกอบให้ฟังอย่างน่าเชื่อถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างไรที่ควรจะรู้เรื่องพวกนี้ไว้บ้างเป็นเรื่องที่ควรรู้สำหรับคนจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งอาจไม่ใช่ทุกคน หลากหลายเหตุผลที่อาจารย์พรยกมาอ้างให้ฟังล้วนน่าเชื่อถือว่าเรื่องเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องนำมาสอนอย่างไร ทั้งพระพุทธองค์ท่านก็ทรงตรัสไว้ว่าคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ว่ามีจริงก็ไม่สามารถเอาดีหรือบรรลุธรรมได้ พระองค์จะไม่ปฏิญาณเลยว่าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณถ้าไม่รู้แจ้งในเรื่องของโอปปาติกะทั้งหมด ยังรวมไปถึงอนุปุพพีกถาคือการเทศนาเริ่มตั้งแต่ทานศีลสวรรค์โทษของกามและการออกไปจากกามโดยลำดับ เพราะคนส่วนใหญ่สนใจเรื่องพวกนี้นะครับการที่ไม่ยอมสอนปล่อยให้เรียนรู้กันเองหรือสอนกันผิดๆก็ทำให้คนส่วนใหญ่งมงายนับถือเครื่องรางของขลังบูชาภูตผีปีศาจเชื่อโชคลางอ้อนวอนขอพรอะไรตามเรื่อง แล้วก็ทำให้เข้าใจในเรื่องบุญบาปแบบผิดๆการศึกษาเรื่องพวกนี้แบบถูกทางจะทำให้เราเข้าใจเรื่องของวิบาก เข้าใจถึงต้นตอของผู้สร้างสิ่งต่างๆที่เราต้องเจอต้องเป็นในปัจจุบันและอนาคต เหมือนเรียนรู้ว่าเชื้อโรคอันไหนทำให้ป่วยการกินอาหารแบบไหนทำให้แข็งแรงนะฮะได้รู้กระจ่างว่าการทำดีได้ดีอย่างไรทำชั่วได้ชั่วอย่างไร บาปจริงๆน่ากลัวกว่าที่คิดแค่ไหนทำให้ปล่อยวางการยึดถือตัวตนได้ง่ายขึ้น แม้แต่ท่านเสถียรโพธินันทะผู้ที่ได้รับฉายาว่าพระไตรปิฎกเคลื่อนที่นะครับก็ยังกล่าวไว้ประมาณว่าเรื่องพวกนี้จำเป็นต้องสอนแต่คนบางกลุ่มก็นำเอาเพียงบางประโยคหรือบางจุดในพระคัมภีร์มาตีความและถือเป็นหลักสำคัญทั้งๆที่ประโยคที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเรื่องพวกนี้ไม่จำเป็นต้องรู้ต้องสอนนั้น ท่านตรัสกับคนบางคนเท่านั้น เพราะพวกนั้นเป็นพวกมีทิฏฐิแรงแล้วแก้ยากตรัสเล่าไปก็ไร้ประโยชน์ แต่ถ้าเจอคนที่เหมาะสมพระองค์ก็ตรัสเล่าเรื่องพวกนี้ไว้อย่างมากมายจนเกลื่อนพระไตรปิฎกไปหมด สำหรับคนที่ชอบพูดว่าพระไตรปิฎกมีการบิดเบือนหรือเสริมแต่งเติมไปนั้น พวกที่พูดอย่างเนี้ยหลายคนเลยนะครับที่ไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกเลยด้วยซ้ำหรืออ่านก็อ่านไม่จบแต่ก็กล้าวิจารณ์ว่าพระไตรปิฎกเชื่อถือไม่ได้ อ้างว่าเวลาผ่านมาหลายร้อยปีจำกันได้ยังไงสืบต่อมาไม่คลาดเคลื่อนหรือไง บุคคลประเภทนี้เป็นประเภทที่เอาสามัญสำนึกของตัวเองเป็นแกนของโลกนะคือตัวเองโง่ก็คิดว่าคนอื่นจะโง่ไปด้วยทั้งที่ปัจจุบันก็มีตัวอย่างให้เห็นว่าพระในพม่าหลายรูปสามารถจำพระไตรปิฎกได้โดยไม่ผิดแม้แต่ตัวอักษรเดียวจะเป็นนับอะไรกับพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลที่ท่านทรงอภิญญาและสติสมบูรณ์ ในสมัยนี้นะครับมีสักกี่คนที่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงและเชื่อจริงๆเข้าใจจริงๆว่ามันมีจริงอย่างไร มีครูผู้ที่สอนศาสนาสักกี่คนที่ยืนยันได้ว่านรกสวรรค์มีจริงและอธิบายได้เข้าใจจริงๆว่ามันมีจริงยังไง ในเมื่อยังไม่เชื่อไม่เข้าใจและถามจริงๆว่ามันจะเต็มใจทำดีละบาปกันได้จริงๆหรือเปล่าทำดีแล้วผลดียังไม่ปรากฏให้เห็นมีแต่เรื่องร้ายๆเข้ามา ถ้าคนที่ไม่เข้าใจเรื่องบาปกรรมจริงๆจะอดทนทำดีต่อไปได้อย่างมั่นคงหรือเปล่า สำหรับเรื่องแว่วเสียงสวรรค์เนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกของโอปปาติกะล้วนๆซึ่งเป็นการตอบปัญหาโดยเหล่าโอปปาติกะจากชั้นเทพเจ้าและเทวดาต่างๆที่มาเข้าทรง คำตอบน่าเชื่อถือเพียงใดท่านผู้ฟังก็ฟังและคิดเอาเองนะครับการจะเชื่ออะไรคนที่ฉลาดจริงๆอ่ะเขาต้องฟังและคิดไม่ควรด่วนเชื่อหรือด่วนปฏิเสธ โอปปาติกะคือหนึ่งในกำเนิดสี่อย่างเป็นสัตว์ประเภทที่ผุดเกิดทันทีที่เรารู้จักกันในชื่อผีสางเทวดาพรหมเปรต มีหลายภูมินะครับแต่รวมๆกันเรียกว่าโอปปาติกะ มีสภาพแตกต่างกันไปสวยงามน่าเกลียดมีสุขมีทุกข์ตามบุญและบาปที่สะสมไว้ในวิญญาณของแต่ละคน วิธีฟังหรืออ่านอะไรก็ตามนะครับอยากแนะนำนิดนึงว่าอย่าพยายามเข้าใจฟังเล่นๆฟังผ่านๆอะไรไม่เข้าใจก็ผ่านไปก่อนแล้วค่อยกลับมาฟังหรืออ่านทวน โดยเฉพาะภาษาบาลีนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องสนใจผ่านๆไปก่อนเอาแต่เนื้อความหลักๆมันจะคล้ายกับภาษาอังกฤษนะครับที่เราอาจจะไม่รู้คำแปลแต่ถ้าเราฟังเขาพูดกันบ่อยๆมันก็จะพอตีความหรือเดาความหมายได้เอง การฟังอะไรแบบสบายๆโดยที่เราไม่ไปจริงจังเกินไปเนี่ยนะมันจะทำให้เราเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นกว่าที่เราคิดอีกนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจธรรมะและเสียงอ่านอื่นๆนะฮะติดตามได้ที่ ดี ดอท ไอ เก็ต เว็บ ดอท คอม ดี ดอท ไอ จี อี ที ดับเบิลยู อี บี ดอท คอม หรือพิมพ์คำว่ารวมเสียงธรรมในช่อง search ได้เลยนะครับ เป็นเว็บที่ผมทำไว้ให้ดาวน์โหลดธรรมะฟรีนะฮะมีหลากหลายแนวทางทั้งเสียงเทศน์เสียงอ่านหนังสือเพลงธรรมะเสียงสวดมนต์สำหรับงานเสียงอ่านในสไตล์ผมก็ติดตามได้ที่นี่เช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจธรรมะแบบทันสมัยเรียบง่ายผมอยากแนะนำให้ลองไปฟังหรืออ่านงานของพระอาจารย์ปราโมทย์ปาโมชโชและคุณดังตรินนะครับมีให้โหลดฟรีในเว็บรวมเสียงธรรมเช่นเดียวกัน พระอาจารย์ปราโมทจะเป็นสายดูจิตนะฮะเป็นการปฏิบัติธรรมที่ง่ายมากๆและดับทุกข์ได้ทันใจใช้ได้ทุกสถานการณ์ทุกอิริยาบถทุกอาชีพทุกเพศทุกวัย ท่านสอนละเอียดมากแล้วก็ภาษาทันสมัยเข้าใจง่ายเป็นครูบาอาจารย์สายวัดป่า อยากแนะนำให้ไปฟังและท่านจะรู้ว่าการปฏิบัติธรรมแบบถูกทางจริงๆแล้วตรงสั้นกระชับเป็นอย่างไร ส่วนงานของคุณดังตฤณก็จะมีหลากหลายทั้งคำถามตอบปัญหากรรมผีสางเทวดานิยายธรรมะที่สนุกมากตอนนี้ก็มีเป็นการ์ตูนแล้วนะครับสำหรับนิยายธรรมะของคุณดังตฤณ รวมถึงบทความต่างๆที่นำธรรมะมาย่อยง่ายใช้ภาษาทันสมัยหลายท่านอาจจะเคยได้ยินงานเขียนของคุณดังตฤณที่ติดอันดับขายดีหลายปีซ้อนนะฮะอย่างหนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน สำหรับผมนะครับแค่สามท่านนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับแนวทางเพื่อผู้มาใหม่ที่จะไปให้ถึงที่สุดทางแห่งทุกข์ เสียงอ่านที่ท่านกำลังฟังอยู่นี้นะครับสามารถนำไปเผยแพร่ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตแต่ต้องเป็นไปเพื่อธรรมทานหรือแจกฟรีเท่านั้นถ้าเห็นประโยชน์ก็ช่วยกันเผยแพร่นะครับ ปัจจุบันอาจารย์พรได้จากพวกเราไปสู่โลกทิพย์แล้วแต่ก็มีคุณศรีเพ็ญจตุทัศศรีดูแลงานทั้งหมดแทนท่าน ท่านที่สนใจหนังสืออื่นๆรวมถึงกิจกรรมต่างๆของสำนักค้นคว้าทางวิญญาณก็ลองติดต่อไปที่ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สอง ศูนย์ สอง ห้า นะครับ กราบขอบพระคุณคุณสวัสดิ์และคุณพงเพชรอมรสิทธิ์ที่เอื้อเฟื้อส่งต้นฉบับมาให้อ่านอัดเสียงนะครับ ขอบุญกุศลที่เกิดในครั้งนี้บูชาคุณพระรัตนตรัยและอาจารย์พรรัตนสุวรรณรวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่าน ขอทุกท่านได้โปรดอนุโมทนา สัพพทานังธัมมทานังชินาติการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เจริญในธรรมทุกท่านนะครับ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เรื่องราวมากมายที่เพียงค้นหา ที่เห็นเป็นโชคชะตา ลิขิตชีวิต ผู้คน อาจเคยน้อยใจและยังสับสน กับปัญหามากมายวกวน ปัญหามากมายวกวน